สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Tantawan Tarot กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ก็จะมาทำ Pick a deck ให้กับทุกคนได้เล่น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 คลายเครียดคลายเหงากันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาทำ Pick a deck ในหัวข้อ ในตอนนี้เขาคิดถึงเราอยู่หรือเปล่านะคะ อยากรู้นะค่ำคืนนี้เขาคิดถึงเราไหม ตอนกินข้าวคิดถึงเราไหม ตอนเข้าส้วมคิดถึงเราไหมนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมดสามกองเช่นเดิมค่ะ ทำจิตใจให้นิ่งแล้วก็ไปเลือกกองไพ่ได้เลยค่ะ อันนี้กองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ อันนี้กองไพ่กองที่สอง แล้วก็อันนี้กองไพ่กองที่สาม ชอบไพ่ชุดนี้จังเลยคือแบบสวยแล้วแสงมันก็แบบดีมากนะคะ ค่ะ ไปดูกองไพ่กองที่หนึ่งกันก่อนค่ะว่าจะเป็นยังไง เขาคิดถึงเราไหมนะคะตอนนี้ค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าพลังงานโดยรวมของเพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่งเป็นอย่างไรกัน Page of Wands Page of Pentacles Strength นะคะ ห้าดาบนะคะ พลังงานโดยรวมนะคะของคุณ ตอนนี้คุณมีเรื่องให้คิดนะคะ แล้วก็มีเรื่องบางเรื่องนะคะที่จะต้องตัดสินใจนะคะ โดยอาจจะตัดสินใจโดยลำพังนะคะ คุณอาจจะไม่อยากปรึกษาใครนะคะ คุณอยากจะใช้ความสามารถด้วยตัวเองนะคะ คุณมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะก้าวผ่านมันไปได้นะคะ สามารถใช้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยเอาชนะอุปสรรคต่างๆที่มีอยู่ณตอนนี้ได้นะคะสำหรับบางคนนะคะในพลังงานนะคะก็อาจจะมี ปากเสียงกับเพื่อนฝูงที่ทำงานที่เรียนหรือว่าในครอบครัวก็เป็นได้นะคะ อยากให้คุยกันอย่างใจเย็นนะคะ อย่า ใจร้อน อย่าเสียงดังใส่กันนะคะ อย่าแข็งใส่กันค่ะ แล้วก็มีบางคนนะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อาจจะเป็นเปิดเทอมปิดเทอม <laughs> งานใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะ ได้ข่าวดีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณรอ รองานก็อาจจะได้งานนะคะ รอคนมาจีบก็จะมีคนมาจีบประมาณนี้ค่ะ พลังงานโดยรวมนะคะอืม ค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่า ใครคนนั้นของคุณเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้เลยนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ มาดูกัน เขาคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า คิดถึงเลยค่ะ เจ็ดถ้วย Queen of Pentacles นะคะ สามถ้วย นะคะ Page of Wands อ่า Page of Wands นะคะ แล้วก็ Queen of Wands เขาคิดถึงคุณ ค่อนข้าง มากนะคะ แล้วก็คิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่า สมมุติว่าวันหนึ่งมีเช้าวันเย็นเนี่ย เขาคิดถึงคุณเช้าวันเย็นก่อนนอนตลอดเวลาเลยค่ะ เขาคิดถึงในเรื่องของ อืม ความดีที่คุณมีนะคะ คิดถึงในเรื่องของ อ่า อนาคตหรืออะไรที่คุณและเขาเคยคุยร่วมกันไว้นะคะ หรือคิดถึงในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ ว่าคุณและเขาเนี่ยจะสามารถ อ่า ไปถึงระดับไหนนะคะ จะสามารถเข้าทางผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายได้ไหม หรือว่าคบกันแล้วเนี่ย อืม ในเรื่องของฐานะการงานการเงินเนี่ย คุณและเขาเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้ไหมนะคะ อารมณ์เหมือน อ่า จะมีคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มีฐานะ อ่า ดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับคนคนนั้นของคุณค่ะ อืม แล้วเราเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าเนี่ยแล้วเขาคิดถึงคุณแล้วว่าเขาจะทำอะไรต่อไปคะ เขาจะ action อะไรต่อไปคะ อย่าบอกนะแค่คิดถึงอย่างเดียวแต่ไม่ทำอะไรอ่ะ อืม คุณจะ action อะไรต่อไปคะ คนคนนั้นของคุณ สามไม้เท้านะคะ แล้วก็ เก้าดาบนะคะ Queen of Pentacles แล้วก็สี่ไม้เท้า เอ่อ สี่ดาบค่ะ ไม่ใช่สี่ไม้เท้า Queen of Cups นะคะ อืม ออกแนวอย่างที่บอกเลยอะ <laughs> คือคิดถึงแหละ แต่ออกแนวเหมือนยังไม่กล้านะคะ ไม่กล้าที่จะแสดงออกนะคะ ยัง อ่า คิดวกไปวนมานะคะ คิดแล้วก็คิดอีกนะ คิดออกแนวคิดแต่มีถึง <laughs> เคยฟังเพลงนี้กันไหมคะ เขาเป็นคนแบบนี้ค่ะ คิดเยอะนะคะ คิดอ้อมโลกเนี่ยค่ะ คิดแต่ไม่ action นะคะ เขาน่าจะคิดว่าเนี่ย ถ้าเกิดเขา อ่า มีครอบครัวที่มั่นคง มีงาน มีเงิน เป็นคนรวย หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะสนใจเขาบ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาได้แก่คิดนะคนนี้ แต่เขาเหมือนไม่ลงมือทำนะคะ เขาก็ยังอยู่นิ่งๆ อ่า เหมือนขยับไปแค่สมอง แต่ไม่ก้าวขาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ในเรื่องของคนคนนี้ เขามองว่าคุณเนี่ยอยู่สูงเกินไปนะคะ ไม่คู่ควรกับเขา หรือเขาคิดว่าต่อให้เขาลงแรงหรือทำอะไรไปแล้วเนี่ย คุณก็จะ อืม ไม่โน้มลงมาหาเขาอะ คุณอาจจะเป็นกิ่งฟ้าแล้วเขาเป็นหมาวัดอะไรประมาณนี้ เขา เขารู้สึกด้อยค่าต่ำต้อยประมาณนี้นะคะ อืม สำหรับคนคนนี้เขาก็รู้สึกกับตัวเองประมาณนี้เลยค่ะ อืม แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ อ่า ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ แล้วควรจะต้องทำยังไงล่ะคะ ถ้าเขาจะรู้สึกตัวเองขนาดนี้ค่ะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ Knight of Wands Emperor สิบถ้วย อ่า หกถ้วย อุ้ย กระเด็น Knight of Wands of Wands อันนี้ขอเก็บนะคะ เพราะว่ามันกระเด็นออกมา อ่า คำแนะนำจากไพ่นะคะ ก็ ไพ่บอกว่าเราก็ควรจะแสดงตัวมากขึ้น แต่ไม่ต้องมากนะคะ อาจจะอ่อยบ้าง หยอดบ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้เขาเองค่ะ action ออกมาได้เต็มที่นะคะ เมื่อเขาออก อ่า เมื่อคุณหยอดไปแล้วเขา action กลับมานะคะ อ่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ มันถึงจะประสบความสำเร็จ เหมือนเขา อยากให้คุณแสดงออกว่าคุณชอบเขาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพยายาม active ตัวเองให้มันดีจุดหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แล้วก็เขาเองอะค่ะพร้อมที่จะลุยแล้วก็ฟันฝ่าที่จะไปให้ถึงฝันนะคะ ไปถึงจุดที่คุณและเขานะคะ จะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันนะคะ เพียงแต่ว่าคุณแสดงออกให้มากกว่านี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามั่นอกมั่นใจว่าคุณเองก็มีใจให้กับเขานะคะ แล้วเขาก็จะลุยอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ เย้ ยินดีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนที่เลือกไพ่ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ก็ happy ending นะคะ อ่อยนิดนึงนะคะ เพื่ออีกฝ่ายหนึ่งจะได้รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ค่ะ มาถึงตัวเลือกตัวที่สองนะคะ ใบนี้ค่ะ มาดูกันว่า จะเป็นอย่างไร เขาคิดถึงคุณไหมในตอนนี้นะคะ หัวข้อวันนี้ ต้องท่องอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเดี๋ยวลืม ค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานโดยรวมของเพื่อนที่เลือกกองที่สองกันก่อนค่ะ Queen of Pentacles Justice สามไม้เท้า Queen of Cups นะคะ แล้วก็ หกเหรียญนะคะ พลังงานโดยรวมนะคะ เพื่อนๆกลุ่มนี้ก็เป็นคนจิตใจดี มีเมตตานะคะ เป็นคนมีความยุติธรรม เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่ แต่งตัวสวยดูดีนะคะ เป็นคนหัวสูงระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรมในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ พูดต่อไป พูด ขออภัยค่ะ พูดตรงไปตรงมานะคะ ในบางครั้งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีเหตุมีผลนะคะ แล้วก็เป็นคน จริงใจ ค่อนข้างดีค่ะ พลังงานของเพื่อนกลุ่มนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้วตอนนี้คนคนนั้นน่ะเขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้ได้ทั้งคนโสดไม่โสดหรืออะไรได้หมดนะคะ แค่คุณคิดถึงใครคนนั้นแวบเข้ามาในสมองคุณก็สามารถถามได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าเขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าตอนนี้ เอ้าใบเดิมค่ะ Queen of Pentacles สาม ไม้เท้า Justice Queen of Wands King of Cup นะคะ ใช่ค่ะ เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขาคิดถึงในเรื่องของอนาคตอันใกล้ไกลนะคะ ในเรื่องของอ่าการวางแผนนะคะ ในเรื่องของอ่าการงาน การ ที่จะมาเป็นครอบครัวคุณนะคะ เขาคิดว่าเขาจะทำอะไรให้คุณดีนะคะ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันดีหรือยัง มันดีพอไหม หรือมันควรทำมากกว่านี้ไหม หรืออะไรประมาณนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวเขาเองนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขานะคะ เป็นผู้หญิงที่เลิศเลอ perfect คนหนึ่ง หรือเป็นผู้ชายที่แบบคู่ควรที่เขาอยากจะได้ ไปอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ เขา เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับ เพื่อนๆกองที่สองนะคะ อืม มาดูกันต่อค่ะ คิดถึงขนาดนี้จะ action ยังไงต่อจ๊ะ คิดถึงขนาดนี้จะ action อะไรต่อจ๊ะ เอาแต่คิดถึงแต่ไม่ action ไม่โอเคนะ เอา The Tower The Moon แปด ไม้เท้านะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วย ไงแปดเหรียญ <laughs> อย่างที่บอกเลยค่ะ แล้วเขาจะ action อะไรต่อไหม เหมือนเขา จะยังไม่ action ใดๆเลยนะคะ เขายังรู้สึกว่า เขากลัวกับการที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งสิ่งนี้นะคะ เขากลัวว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิดนะคะ เขากลัวความผิดหวังแบบกระทันหันแบบล้มเหลว เขากลัวเขารับไม่ได้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเองอ่ะ มีตัวเลือกที่เยอะ มีตัวเลือกที่หลากหลาย แล้วเขาก็มองว่าคุณอ่ะ อาจจะนับเขาหรือเปล่าไม่รู้แหละที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกตรงนั้นนะคะ แต่เขาก็มองว่าเขาอ่ะมีดีอยู่นะเออที่คุณจะเลือกเขาอ่ะเขารู้สึกแบบนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาอ่ะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะขึ้นเป็นตัวเลือกให้คุณเลือกอะไรประมาณเนี้ย ด้วยศักยภาพของเขามีความอดทนนะคะ แล้วก็มีความที่พยายามนะคะ เขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาใช้ความพยายามแล้วก็ความอดทนอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เขาจะสามารถเอาชนะใจคุณได้นะคะ คนคนเนี้ยของคุณนะคะ ประมาณนี้ในการ action เขาจะเน้นแบบ ทำประจำสม่ำเสมอแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเขาเหมือนเขาจะใช้ไม้นี้มากกว่าเขาจะไม่ได้แบบบู๊เข้าไปลุยเข้าไปโดยทีเดียวนะคะเพราะเขากลัวในเรื่องของความผิดหวังที่มันจะกระทันหันแล้วก็เขาจะรับมันไม่ไหวนะคะคนคนนี้ค่ะ แล้วขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะว่าแล้วคุณควรจะทำยังไงดีคะหรือคุณหรือเขาเนี่ยค่ะคำแนะนำควรทำอย่างไรดี คำแนะนำหน่อยค่ะว่าจะควรทำอย่างไรดี The Devil นะคะ แล้วก็ ห้าไม้เท้านะคะ สี่ถ้วย สองถ้วย แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> เพราะว่าเขาทั้งรักคุณทั้งหลงคุณนะคะแล้วก็เขามีความต้องการที่จะ ได้คุณมาครอบครองเป็นคนในครอบครัวแล้วเขาก็อยากได้คุณเนี่ยมาเป็นเนื้อคู่ในอนาคตของเขาอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้เขารู้สึกหลงไหลได้ปลื้มคุณแบบเป็นอย่างมากนะคะถึงขั้นแบบ ขัดแย้งกับตัวเองในสมองอ่ะจนรู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกเวอร์ไปไหมหรือเราอะไรมากไปไหมคือทะเลาะกับตัวเองวันละหลายหลายรอบได้นะเหมือนแบบใช่เหรอทำไมเรารู้สึกแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยเขาเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วเขาก็มองว่าคุณนี่แหละที่เขาต้องการที่จะมาใช้ ชีวิตครอบครัวด้วยในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองเนาะแค่ถามว่าเขาคิดถึงไหมเนี่ยเรารู้เลยว่าคนเนี้ย ไปไกลแค่ไหนแล้วนะคะก็ยินดีด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆไพ่กองที่สองค่ะขออนุญาตเก็บไพ่แล้วก็ไปดูตัวเลือกที่สามกันเลยค่ะ ตัวเลือกที่สามตัวนี้นะคะขออนุญาตสับไพ่นานนิดนึงเนาะรู้สึกเหมือนไพ่มันไม่ค่อยจะแตก ค่ะ เขาคิดถึงคุณไหมในตอนนี้นะคะในหัวข้อ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเลือกที่สามค่ะ ก็ขออนุญาตดูพลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามกันก่อนค่ะว่าพลังงานโดยรวมตอนนี้ของเพื่อนๆกองนี้เป็นอย่างไรอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย Ace of Wands นะคะแล้วก็ Queen of Wands เจ็ดไม้เท้านะคะ สี่ถ้วย เอ้ยสี่ไม้เท้าไปหมดแล้วสมองวันนี้สามเหรียญนะคะ วันนี้อ่านน่าจะอ่านใครไม่ตรงนะคะสมองไม่สั่งการแล้วก็เมื่อเช้าภูมิแพ้ขึ้นหนักมากกินยาแบบไปหลายขนาดทั้งกินทั้งพ่นทั้งกินแล้วแบบ ร่างกาย ค่ะพลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะก็ บางคนก็มีความหวังในชีวิตนะคะว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันจะต้องดีกว่าเมื่อวานอย่างแน่นอนนะคะ บางคนก็รู้สึกชีวิตดีค่ะ มีความสุขนะคะ มีการอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ อยากหาข้อมูลอะไรต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนนะคะก็มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะนะคะ เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้แบบ แทบจะไม่มีเวลาเลยนะคะ แล้วก็ต้องบู๊อยู่ตลอดนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะ อืม แล้วก็มีบางคนนะคะที่จะต้อง อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ จะ ต้อง ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องภายในครอบครัวอะไรก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบ อืม ออกคำสั่งค่ะ ทำงานเป็นหัวหน้าคนอะไรเงี้ย คือช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบเหนื่อยนิดนึงในการออกคำสั่งนะคะ ค่ะ พลังงานโดยรวมก็ประมาณนี้จ้า ค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะ คนคนนั้นของคุณ นะคะ ตอนเนี้ย เขาคิดถึงคุณไหมนะ ตอนกินข้าว ตอนเข้าห้องน้ำ ตอนขับรถเนี่ย เขาจะคิดถึงคุณไหมนะ ตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณไหม โอ้ มาเลยจ้า สองใบ The Empress King of Wands Queen of Wands นะคะ แล้วก็ เก้าเหรียญ Temperance นะคะ เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะ เนื่องจากว่าเขาแอบคิดเข้าข้างตัวเองว่าคุณและเขานะคะ มีอะไรคล้ายคลึงกัน ใกล้เคียงกัน เหมาะแก่การเป็นคู่กันนะคะ <laughs> แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม ดูดี เพอร์เฟกต์ สวยดูดี มีเงิน มีความสุข มี ทุกอย่างโอเคไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยดูดีในสายตาเขามากๆ แล้วก็คุณสามารถ อืม เอาอกเอาใจ เขาได้นะคะ แล้วก็ให้ความ อ่า ชุ่มฉ่ำใจในกับเขาแบบ ทำให้เขาใจเย็นลงได้อะไรประมาณนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆด้วยนะคะ คนคนนี้ ค่ะ แล้วเขาจะ action อะไรต่อไปไหมคะ ในความสัมพันธ์นี้ นอกจากคิดถึงแล้วจะ action อะไรต่อไหมคะ คิดถึงอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องแสดงออกด้วยค่ะ อ้าว เก้า ไม้เท้า อ้าว สิบเหรียญจ้า ห้า ไม้เท้า สามดาบ The Magician อ่าถามว่าเขาจะ action อะไรไหม เขายังลังเลอยู่นะคะ คนคนนี้ แต่เขาก็รู้สึกแหละว่าถ้าได้คุณมาอยู่ในชีวิตในครอบครัวมันต้องดีมากๆอย่างแน่นอน แต่เขาลังเลเหมือนยังไม่กล้า action อะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ทะเลาะกับตัวเองอีกแล้วนะคะ คนปัจจุบันนี้คนเราสามารถทะเลาะกับตัวเองได้นะคะ เขากลัวความเสียใจ กลัวความผิดหวัง กลัวคำตอบ หรือกลัวสิ่งต่างๆนะคะ ที่มันยังไม่เกิดขึ้นแต่เขาคิดไปเองนะคะ คือเขากลัวไง เพราะเขามองว่าคุณเนี่ยสวยเลิศเลอ perfect ดูดีแบบอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็แอบมโนไงว่าคุณและเขาอาจจะเป็นคู่กัน เขาคิดไปประมาณนั้น แต่ว่าในจิตใจลึกๆเลยอะค่ะ ลึกๆๆๆๆเลยอะ เขารู้สึกว่าคุณอะมันไม่ใช่คนธรรมดา คุณแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ เหนือดินฟ้าอากาศอะ คุณแบบ เลิศสแมนแตนเกินไปสำหรับเขาอย่างเงี้ย อืม แต่ถามว่าชอบไหม เขาชอบคุณ เขาคิดถึงคุณนะ แต่เขากลัวความผิดหวัง เนื่องจากว่าคุณอะเหมือน เหมือนคุณไม่คู่ควรกับเขา หรือเขาไม่คู่ควรกับคุณ ทั้งคู่อะค่ะ เหมือน เหมือนคุณเป็นเศรษฐีพันล้านอะ อีกคนนึงเป็นแบบ ลูกชาวนาธรรมดาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม เขารู้สึกแบบนั้นค่ะ แล้วเขาก็เลย ยังจะไม่ค่อย action ใดๆนะคะ ค่ะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ แล้วจะต้องทำยังไงล่ะคะ ควรทำยังไงล่ะคะ ในเมื่อเขาไม่ action นะคะ จะทำยังไงดีคะ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ Lover Hermit Nine of Wands นะคะ Nine of Cups แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ ไพ่แนะนำว่าถ้าคุณและเขานะคะ เป็นคู่กันแล้วก็จะไม่แคล้วกันนะคะ หมั่นทำบุญนะคะ แล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตานะคะ เขาเรียกว่าไง เฝ้าขอพรภาวนานะคะ ว่าให้คุณและเขาเนี่ยได้เป็นคู่กันนะคะ แล้วก็มันก็จะแสดงผลในเรื่องของมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง action นะคะ แล้วก็พยายามเข้าหากันนะคะ ในเรื่องของเพิ่มสัมพันธไมตรีนะคะ เริ่มยื่นความรู้สึกดีๆเข้ามา เขาจะค่อยๆก้าวเข้ามาแสดงตัวนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะยื่นความรักดีๆให้คุณดูแล แล้วก็เขาเองก็จะดูแลคุณได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ ไม่ว่าเขาจะ action อะไรยังไงนะคะ คุณก็อย่าดุด่าว่าเขามากนะคะ อย่าตัดพ้อเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้อยู่แบบนิ่งๆเป็นกลางนะคะ แล้วก็คอยดูว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะอืมก็ยินดีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับเพื่อนที่เลือกตัวเลือกกองที่สามค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ Tantawan Tarot ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับฟังคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจดูดวงนะคะ สามารถกดรายละเอียดท้ายคลิปได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ